จากกรณีที่มีดราม่าเนาะสาวสีเนาะหลังจากที่หมอลำเสียงวิหคที่บอกว่ามีจะมีคิวมาทำการแสดงที่เมืองเลย
ค่ะ ค่ะ และวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ก็คืองานนี้ได้ยกเลิกไป แล้วทางด้านเพจหมอลำมีเมืองเลยบอกเอ้ยเมืองเลยมีหมอลำบอกด้วย
อืม
เพจนี้ก็ได้ออกมาแจ้งยกเลิกไป
ค่ะ อือฮึ
ถึงสองโพสต์ด้วยกัน
อ่า
โพสต์ที่เอ่อบอกว่ายกเลิกเนาะสำหรับโพสต์แรกก็คือหลายท่านหลายคนหลายคนก็สอบถามเข้ามา
ค่ะ
ว่ายกเลิกจริงเหรอ หรือว่าเออทำไมยกเลิกก็คือมีคำถามเกิดขึ้นเยอะอยู่
อือฮึ อื ม
แล้วทางด้านคุณเอกวีรศักดิ์หนึ่งในสมาชิกของหมอลำเสียงวิหคก็ได้มาคอมเมนต์เหมือนกันตอบกลับเหมือนกันว่างานยกเลิกครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปดูทางเพจของเสียงวิหคทางด้านบอสนกทางด้านนางเอกแพรวธิดาก็บอกว่ายกเลิก
อืม อืมค่ะ
ค่ะ แล้วพอโพสต์แรกผ่านไปก็มีโพสต์ที่สองอีกก็เป็นรูปของบอสนก แล้วก็บอกว่าประกาศยกเลิกอีกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีความคิดความคิดเห็นค่ะ ที่ไปสอบถามเยอะแยะมากมายว่าอ่าทำไมยกเลิกจนละลามไปถึงงานนี้เป็นงานอะไรคือสอบถามเข้าไปลึกมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
จนได้เกิดมีโพสต์ที่สามอ่าให้พี่ยายาอ่านให้ฟังแล้วกัน
ค่ะ โพสต์ที่สามเนาะก็นี่ค่ะเป็นโพสต์จากเมืองเลยมีหมอลำบอกด้วย
ค่ะ
อ่าบอกว่าได้โพสต์บอกว่าจากกระแสดราม่าการยกเลิกงานแสดงของคณะหมอลำเสียงวิหค
ค่ะ
ที่จะแสดงในวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมานี่แหละอืมที่ลานช้างอบตบ้านสูบตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานนี้เป็นงานปิดวิกเก็บบัตรอ่าเป็นงานปิดวิกเก็บบัตรไม่ใช่งานบุญประจำปีของทางหมู่บ้าน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทางหมู่บ้านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการว่าจ้าง
ค่ะ
อ่าช้าๆนะคะ เพียงแต่อำนวยความสะดวกด้านสถานที่ที่ทำการแสดงและอื่นๆตามความเหมาะสมอ่าโดยมีตัวแทนผู้จัดมาประสานงาน
ค่ะ ค่ะ
จนมีการประชาสัมพันธ์และลงป้ายงานตามรายทาง
ค่ะ
ส่วนการยกเลิกงานแสดงเป็นเหตุผลของทางวงหมอลำ
ค่ะ
อ่าและทางผู้จัด ส่วนทางคณะกรรมการหรือทางหมู่บ้าน หมู่บ้านบ้านสูบเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อความเข้าใจสำหรับแฟนคลับของทางวง และเพื่อความเข้าใจของทางหมู่บ้านว่าไม่ได้เป็นผู้ว่าจ้าง
ค่ะ
และมีส่วนในการยกเลิกงานวันดังกล่าว คณะกรรมการและก็ชาวบ้านสูบเนี่ยเขาลงแฮชแท็กไว้แบบนี้อืม
ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ได้แอบเห็นเนาะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าโพสต์นี้นี่ไง
ยังไงสาวสี
โพสต์นี่ไง
อืมอ๋อ
หมอลำไม่มาไม่ว่ากรุณาเอาทัวร์กลับไปด้วยคนเมืองเลยเสียหาย
โอ้
ก็เลยเกิดกลายเป็นดราม่าประเด็นนี้ อีกอย่างแฟนคลับก็เข้ามาถามสาวสีเหมือนกัน เห็นบอกว่า
อ่า
เราเนี่ยจะเดินทางไปรับชมหมอลำเสียงวิหควันที่สอง
ค่ะ อือฮึ
วันที่สองที่บ้านสูบ แต่เราทำไมไม่ไป อ่ะก็งานยกเลิก
ค่ะ
คือเขาก็พอจะทราบว่างานยกเลิก แล้วเขาก็สอบถามว่าเหมือนกันว่าเพราะอะไร
อือฮึ
อันนี้ก็สามารถที่จะเป็นคำตอบให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เนาะว่า
อ่า
มันเป็นงานปิดวิกและก็ไม่ได้เกี่ยวกับทางวัดหรือว่ามีเจ้าภาพที่อยู่หมู่บ้านนั้นจ้างมา
ค่ะ
แต่เป็นทางด้านเจ้าภาพที่เขามีจัดวิกคอนเสิร์ตหมอลำมาลงผู้จัด
อือฮึ ผู้จัด ผู้จัดอ่าผู้จัดจะเอามาลงมาปิดวิกนั่นเอง
อืมผู้จัด อืม
มาปิดวิกเนื่องจากอย่างไรไม่ทราบ อ่า ชาวบ้านอ่ะไม่รู้ ชาวบ้านบ้านสูบเนี่ยไม่รู้ใช่ไหมสาวสี
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ว่าจ้างแต่ว่าพอรับรู้ว่าหมอลำเนี่ยจะมาลง
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอ่าไม่ได้ไปอืม
แล้วก็พอรับรู้ว่า
อือฮึ
ที่ยกเลิกน่ะก็คือทางด้านผู้จัดกับหมอลำก็คืออาจจะคุยกันไม่ลงตัวหรือว่ามีเหตุอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาด้วยก็
อืม
เราเห็นก่อนหน้านี้ทางด้านนางเอกแพรวธิดาก็ได้ออกมาโพสต์ว่าวันที่สองรอ
ค่ะ
confirm เราก็งงอยู่ว่าเอ๊ะโฆษณาป้ายอะไรก็ติดหมดแล้วนะทำไมรอ confirm อ่าเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดจนมาถึงเราได้เห็นการประกาศยกเลิกของทางด้านเพจหมอลำมีเมืองเลยมีหมอลำบอกด้วย
อืม
แล้วก็อีกหลายโพสต์ต่อมามันก็ได้ระบุชัดเจนเนาะแล้วเราอีกอย่างนึงเราเป็นคนจังหวัดเลยสาวศรีเป็นคนจังหวัดเลยเราก็อยากจะมาพูดถึงกระแสดราม่านี้เหมือนกันว่าเพราะอะไรยังไงด้วยความที่ว่า
อืม อืม อื ม
ทางด้านแฟนคลับที่อยู่เมืองเลยก็ไม่ค่อยเข้าใจกันว่าทำไมถึงยกเลิกอาจจะเป็นที่
อ่า
อ่าบ้านสุขทำไมยกเลิกคือทางด้านคณะกรรมการต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกชัดเจนทางโพสต์ของไอโพสต์ของเพจหมอเมืองเลยมีหมอลำบอกด้วยว่า
อ่า อือหือ
คือไม่ได้เป็นผู้จัดงานแค่เป็นผู้อำนวยความสะดวกเมื่อรู้ว่าหมอลำจะมาเขาขออะไรมาหรือว่าให้เคลียร์นู่นนี่นั่นป้ายเป้ยอะไรเงี้ยก็คือประสานงานให้ค่ะ
ค่ะ อือหือ อ่า ประสานงานมานั่นเองอืมก็คือทางด้านชาวบ้านบ้านสูบเนี่ยเนาะก็คืออำนวยความสะดวกนั่นเองอ่าประสานงานเกี่ยวกับทางผู้จัดเนาะส่วนทางด้านหมอลำก็คือก็ต้องประสานงานเกี่ยวกับผู้จัดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าผู้จัดบอกยกเลิกอ่าหมอลำทำยังไงก็
ค่ะ
ก็ก็ต้องยกเลิกตามถูกไหมอ่าแล้วคนนี้แล้วคนนี้ใครเหรอยังไงสาวสีบอกว่าทัวร์ไปลงเหรอ
ก็ต้องยกเลิกตามใช่ใช่ ใช่ก็ทัวร์ไปลงคือคอมเมนต์นี่ไง
อ่าคือคนเข้าใจผิดอ่า
คอมเมนต์นี่ไงพี่ยาย่าเนี่ยเยอะนะคอมเมนต์บอกว่า
ค่ะ อ่า คนเข้าใจผิด
ใช่
อ่า
บางคนก็มาให้กำลังใจแหละแต่บางคนก็มาถามด้วย
อือฮึ ส่วนมากก็ให้กำลังใจหมอลำนั่นแหละค่ะแต่ว่าก็มี
ติดป้ายทางเต็มติดป้ายเต็มข้างทางนี่
เออติดป้ายเต็มข้างทางอยู่เออ
อ่า อืมทำไมเพิ่งมายกเลิกล่ะ
อ่ามาถึงวันแล้วอ่า
เออใกล้แล้วอีกไม่กี่วันอีกสองวันจะถึงทำไมเพิ่งมายกเลิกก็ม
อ่า อืม
ี
นี่แหละนี่แหละ
อันนี้ก็คือต้องบอกเลยว่าขอเป็นกำลังใจให้ทางด้านหมอลำเสียงวิหคแล้วก็ทางบ้านสูบด้วยเนาะที่เป็นเหมือนสถานที่จัดตั้งแล้วก็เตรียมงานทุกอย่างแล้วแต่ว่าด้วยทุกอย่างไม่ลงล็อกลงตัวเนาะก็เกิดเหตุการณ์งานยกเลิกไปแล้วก็แจ้งมาเพื่อทราบดีนะไม่ถึงวันก็ค่อยแจ้ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าก็
<laughs> เพราะว่าแฟนคลับก็คือบางท่านเดินมาเดินทางมาจากต่างจังหวัดนี้ไง
อันนี้จริงๆแล้วสาวสีกับเราก็เห็นใจกับทางหมอลำเสียงวิหคเช่นกันนะคะ
ค่ะค่ะ
คือทางหมอลำเสียงวิหคก็หวังใจนั่นแหละตั้งใจที่จะมาทำการแสดงนั่นแหละ
ค่ะ
คือเพื่อพี่น้องเนี่ย เอฟซี
ค่ะ
เนี่ยหมอลำเสียงวิหคเขาตั้งใจอยู่แล้วเขาตั้งใจที่จะมาชมมาดูอยู่แล้วเอ๊ะมามาทำการแสดงให้พี่น้องนะชมอยู่แล้วอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ได้เห็นคลิปน้องอาอายที่ได้ถามพ่อจ๋าว่า
ค่ะ อืม
พ่อจ๋าทำไมต้องมีปิดวิก
อืม
อ่าพ่อจ๋าก็เลยบอกไปว่าที่ต้องมีปิดวิก่เพราะว่าคือเราต้องทำงานเพื่อที่จะให้องค์กรเราเนี่ยอยู่อยู่ต่อเดินต่อพนักงานมีรายได้บุคลากรในวงมีรายได้
ใช อือหือ
จากงานปิดวิกเพราะว่าถ้าไม่มีเจ้าภาพว่าจ้างก็คือจะไม่ได้ออกงานหรอมันก็ไม่ใช่ก็ต้องงานตรงนี้ก็คือที่เป็นปิดวิกก็ต้องเลี้ยงบุคลากรในวงอันนี้ก็สอนลูกแล้วก็ต่อไปลูกก็คือจะได้ทำตรงนี้แทนพ่อ่อ่า
อือหือ ใช ค่ะคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วบอสนกก็ต้อง เขาก็อยากได้งานที่เป็นเป็นงานที่ตรงกับผู้จ้างโดยตรงผู้เขาเรียกว่าผู้จัดโดยตรงกับผู้จ้างอ่ะคนที่ว่าจ้างอ่ะพ่อพ่อแม่แม่ที่ว่าจ้างเข้ามาเขาก็อยากดีลแบบนั้นตรงๆนั่นแหละแต่ว่าในเมื่อระหว่างที่ยังไม่มี
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ช่วงว่าง
แล้วก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกผู้จัดดีลเข้ามาเองเพื่อจะเก็บบัตรปิดวิกถูกไหมอันเนี้ยเขาก็ต้องรับไว้ก่อนเขาก็ต้องรับไว้ก่อนเพื่อปากเพื่อท้องของบุคลากรในวง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่านี่แหละ
แต่กระแสก็คือการตอบรับดีมากเลยนะจากเมืองเลยไม่ว่าจะเป็นมาอำเภออะไรหรือว่าจังหวัดอะไรเอออำเภอไหนหรือว่าตำบลไหนเนี่ยเสียงวิหคก็คือคนไปล้นนะล่าสุดที่มาผาขาวก็คือคนเยอะมากๆคือเต็มอ่ะ
อืม เสียดาย ค่ะ โอ้โห คือเราก็ตั้งใจก็จะไปผาขาวนั่นแหละแต่ว่าคือมันไกลบ้านเราไปหน่อย
อ่าอ่า เผอิญแล้วก็เห็นว่าวันที่สองมีอยู่บ้านสูบอำเภอเมืองใกล้ๆเองอ่ะเราไปบ้านสูบดีกว่าไหมเพราะว่านะวันที่ยี่สิบแปดอ่าที่ผาขาวเราก็ติดงานอยู่เหมือนกันก็เลย
อ๋อ อืม อ๋อ อ่า ค่ะ ค่ะ
เราจะอาจจะเดินทางช้ากว่าไปถึงโน่นสว่างแล้วมั้งก็เลยคิดแบบนี้ก็เลยอ่ะไปวันที่สองตกลงและหลังจากนั้นก็หลายวันอยู่นะสองสามวันมาเนี่ยวันที่สามสิบเนาะที่ประกาศยกเลิกเนี่ยเราก็โอ้แอบตกใจเหมือนกันก็คือรีบส่งไปให้ทางด้านปอโจกับพี่ยาย่าดูเนาะเพราะพี่พี่ยาย่าก็ไป
อือหือ ค่ะ อืม ค่ะอืม
อ่า on tour อยู่ช่วงนั้น
ใช่ค่ะไปไปทำธุระส่วนตัวอยู่นะคะแล้วก็เราก็เลยตกใจนิดนึงอ้าวไม่มาอ่าเราก็คิดว่าเอาเป็นงานยกเลิกธรรมดาแต่มันเป็นกระแสดราม่าของ
<laughs> ไปทำร้ายอยู่ ค่ะ อ่า ใช่
อ่าทางเมืองเลยคือแบบว่าอ่า
โอ้โห
โดนมีนู่นนี่นั่นเหมือนที่เราพูด
หมอลำไม่มากรุณาเอาทัวร์กลับไปด้วยเนี่ยคือแบบอืมก็ต้องเห็นใจทางด้านทางด้านหมู่บ้านเหมือนกันเนาะที่ได้เอ่อเขาเรียกว่ารับด่านหน้าก่อนแต่ว่าก็เรื่องนี้สำหรับทางวงหมอลำเขาก็ได้อย่างนี้เหมือนกันก็คืองานยกเลิกไปเขาก็เสียใจเหมือนกันก็คือต้องต้องบอกเลยว่าเป็นกำลังใจให้
เนี่ยอืม ก็ อ่า ค่ะ โอ้แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ ค่ะ
ทุกฝ่ายจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดมีหมอลำเสียงวิหคมาใกล้ที่ไหนก็ไปรับชมกันเยอะๆละกันสำหรับเมืองเลยเห็นว่ามีคิวงานมาอีกอยู่นะคะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
มีคิวมาอีกอยู่รอรอได้เลยค่ะเพราะว่าเสียงวิหคนี่มางานบุญประจำปีที่ทางด้านเอ่ออำเภอเมืองนี่ก็เยอะอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะอ่ะสุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคเนาะหมอลำเสียงวิหคด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวบ้านแถวอ่าบ้านสูบใช่ไหมคะสาสีบ้านสูบเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็น
แล้วก็อีกไม่กี่วันวันที่เอ่อมี
สิบแปดไหม
ค่ะมาอีกทีค่ะมาอีก
สิบแปดเนาะสิบแปดเห็นมีคอมเมนต์เมื่อสักครู่นี้แวบๆว่าวันที่สิบแปดก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะนี่แหละออกเราออกมาพูดคลิปนี้เพื่อจะมาชี้แจงให้ชาวแทนชาวบ้านด้วยเพราะว่าชาวบ้านก็แบบเหมือนแบบว่าเอ๊ะยังไงทำไมต้องยกเลิกชาวบ้านยกเลิกทำไมไม่ได้เกี่ยวข้องกับชาวบ้านแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ชาวบ้านเพียงทราบแค่ว่ามีหมอลำมาลงเพราะว่าดีลแล้วก็ประสานงานกับผู้จัดอีกทีนึง
ค่ะ
ผู้จัดก็ประสานงานเกี่ยวกับทางหมอลำอีกทีนึง
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ทราบมาก่อนว่าจะมีการยกเลิกด้วยซ้ำ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางชาวบ้านด้วยแล้วก็ทางหมอลำด้วย
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าเขาจะยกเลิกทางผู้จัดอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวก็ได้ประกาศยกเลิกกระทันหันทำให้หมอลำไม่ได้มาทำการแสดงในวันที่สองที่ผ่านมานั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็เลยนำเรื่องราวนี้แหละมาบอกพี่น้องเนาะประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อนค่ะอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ